ตีตัวเองสิ สู้กับตัวเองดูซิว่าจะเป็นไง สู้กับไอดีรองนะ ไม่ต้องใช้เพื่อน เต็มที่ อยากลองทีเหมือนกัน ว่าจะโอ้โห ไม่ใช้ไอเทมก็ไม่ใช้ตังค์ หมดตังค์แล้วไม่ใช้ไอเทม กดรัวกันจะเก่ง สู้คนนี้ก็ได้ป่ะ นานพัดแล้ว พัดแล้ว มาบอกว่า ID 2ตัวนี้บ้านไม่ได้อัพเลยค่ะ ไม่ได้อัพบ้านเลย เพราะว่า ตังมา โอ้ยหนอน หนอนเธออย่ามาแทงบ้านฉัน เฮ้ย หนอนดำโหดร้ายทารุณ ทารุณมาก จะโดนหนอนเชลลี่เรา โหเบาอึดเหมือนกันนะเนี่ย เบาอึดเหมือนกันนะ เบาอึดเหมือนกันนะ สู้นานกันแฮะ หนามทุกไอเทม เอาสิ เอาสิ ใครที่ใช้ไอเทมก่อนนะมักเสียเปรียบเสมอ ติดมวยไทยอีก เร็วหน่อยสิ เดี๋ยวมูลออกมาตายพอดี หนอนเชลลี่แทงเข้าไป เชลลี่แทงเข้าไป เชลลี่ เชลลี่ หนอนเชลลี่แทงเข้าไป เย้ ชนะนะจ๊ะ